โอเคครับผมสวัสดีนะครับผมก็กลับสวัสดีวันนี้ก็อยู่ช่องสายเจิด Channel นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็กังวลนิดนึงนะเพราะว่า น้ำมัน น้ำมัน สี่จุดสาม แล้วนะครับนี่
น้ำมัน สี่จุดสาม แล้วนะครับพี่
โอ้ ปั๊มไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับเราจะรอดไหม ของผมตอนแรกมันเดิมทีมัน สี่จุดห้า มันตัดนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะตัด ตอนนั้นเท่าไหร่ผมขับช้าสุดแล้วคือ ขับแบบประหยัดน้ำมันเลยอะตอนเนี้ย ทีนี้ผมก็กำลังไปปั๊มนะ โอ้ แอล เอส สี่จุดสามแล้ว <laughs> รอดไหมเนี่ย วิกฤตมาอย่างแรง ตอนนี้สำหรับผมแล้วตอนนี้ยิ่งกว่าโควิดนะ น้ำมันใกล้หมด <laughs> ต้องรีบไปปั๊มแล้ว เฮ้ย ตุกแล้วครับกระตุกแล้ว กระตุกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยสุดสุดทางแล้วสุดทางแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สี่จุดสาม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว อย่าดับนะลูกอย่าดับนะ นั่นแหละครับปั๊มปั๊มใกล้ๆเนี่ย ปั๊มใกล้ๆลูกปั๊มใกล้ๆลูกเอ้ยเอ้ย เฮ้ย หมดแล้ว <laughs> เฮ้ยยังได้ต่อได้ต่อ <laughs> หมดแล้ว เฮ้ยได้ต่อ ได้ต่อ เฮ้ย เติมปั๊มเติมตรงไหนเนี่ย รอดเฉยครับผมเมื่อกี้วูบวูบสองครั้งละ เอาเก้าห้าร้อยหนึ่งครับผม เอา เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่ เอา โอเค เนี่ย โอ้ร้อยหนึ่งได้ห้าลิตร โอเคครับผมสำหรับ